สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ครับ นี่ลายที่สองครับของมื้อนี้ หว่างหั้นนี่บ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งครับ หกล้อแก่นม ทั้งของทั้งอันนี้ 14 ตันกว่าครับ ทั้งรถทั้งของ รถไถสี่คันลากบ่ขึ้นครับ เอาแมคโครมาลาก
ไอ้กี้ ไอ้กี้ ได้ข่าวว่านาเจ้าว่าแม่นบ่นี่ มาขอนาเจ้าว่าแม่น
L40 กับ L50 จะเอาขึ้นบ่ครับ นะ พร้อมแล้วครับ ลกงาไผ่ครับ ขึ้นครับ เรียบร้อย ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ